จับปลามาจ้ะพี่น้อง ปลาน้ำขอนจ้ะ เดี๋ยวยายจะเอาให้เบิ่งได้หลายได้หน่อยเนาะจ้ะ เป็นปลาเข็งจ้ะ บ่ได้จับให้ตอนเบิ่ง บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปจ้ะพี่น้อง ไปลัดงัวจ้ะ แล้วงัวกินน้ำเนาะจ้ะ เลยเห็นเพิ่นขอนก็เลยจับเอาจ้ะ จ้ะพี่น้อง จับปลาจ้า จ้ายายเอ็มพาเลาะจ้ะ บ่ไป ได้ไปใส่ตุ่มก็ได้ปลากินอยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> ยายอันเอางัวไปกินน้ำ เห็นเพิ่นขอนเนาะจ้ะ เป็นบวกน้อยๆจ้ะพี่น้อง ยายได้จับเอา ไม่ได้นี่ จับใส่อันนี้จ้ะ นี่จ้ะ พอได้กินได้อยากอยู่จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ จับปลานาจ้ะ ปลาเข็งนาจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า